ได้ข่าวว่าแฟนลิมีชู้จริงหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่จริง confirm
ครับ confirm ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณฤทธิ์วันนี้มาที่ศูนย์การค้าธัญญาช้อปปิ้งพาร์คครั้งที่สองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ใช่ฮะ ดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับปลูกเถิดชาวไทยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับชอบมากนะครับโครงการที่แบบว่ารณรงค์ให้คนแบบเขาเรียกว่าอะไรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะฮะ
ใช่นะคะก็แหมเห็นได้ต้นไม้มาหลายต้นเลยไปปลูกที่บ้าน
อืมก็ส่วนใหญ่ที่บ้านเอ่อไม่ค่อยปลูกพวกต้นโพต้นเอ่อต้นมะยมต้นอะไรพวกนี้ไม่ค่อยปลูกครับปลูกแต่ต้นรักอย่างเดียว
ปลูกต้นรักซะด้วย
ใช่ครับ เอาขอบคุณครับขอบคุณครับนะ อันนี้
อ่ะและที่สำคัญนะคะช่วงนี้ก็บอกว่า
ครับ
คุณฤทธิ์เนี่ยมาครั้งที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วแล้วมีแบบมีการช่วยลดปัญหาเรื่องโลกร้อนยังไงบ้างคะ
ใช่ฮะ ช่วยลดปัญหาเรื่องโลกร้อนยังไงนะฮะก็เอ่ออย่างอย่างเวลาคือจริงๆถามว่าทำเป็นเป็นจริงเป็นจังเป็นหน่วยงานกับเขาเลยไหมไม่ขนาดนั้นแต่ว่าอะไรที่เราพยายามช่วยได้ก็ช่วยอย่างเช่นว่าเวลาออกจากห้องห้ามลืมปิดไฟ
ค่ะ ค่ะ อ่าก็เรียกได้ว่าเป็นการประหยัดพลังงานด้วย
ใช่ครับหรือว่าตื่นเช้ามาคือนี่เป็นคนที่เปิดแอร์นอนใช่ไหมครับเวลาตื่นเช้ามาคือเราต้องตั้งเวลาเขาเรียกอะไรตั้งเวลาปิดแอร์ไว้นะครับเวลาตื่นมาคือความเย็นยังคงค้างอยู่นะครับก็คือต้องตั้งเวลาปิดแอร์ไว้ก็เป็นการประหยัดไฟได้อีกนิดนึงอีกด้วยนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วนะคะก็เป็นการประหยัดพลังงานโอ้โห
นะฮะ
ทำอะไรก็กรี๊ดหมดเลยดื่มน้ำอย่างนี้เลยเอาเลยกรี๊ดดังๆหน่อย
นะ ขอบคุณมากจริงๆครับ
แฟนคลับที่ใส่ทานมัน
ครับไม่
ใส่ทาน สาม เอ
ไม่ใส่ถ่านครับโลกร้อนครับ
ไอ้ยะขนาดนี้เลย
ครับ
อ่ะแล้วมีสุดท้ายแล้วค่ะคุณฤทธิ์นี่อยากจะฝากผลงานอะไรให้กับแฟนๆบ้างคะ
เอ่อก็จริงๆผลงานตอนนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้เรื่องเรียนดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเร็วๆนี้นะครับก็กำลังจะมีเป็นดีเจปะทะเดอะสตาร์เนาะนะครับมีใครได้บัตรหรือยังเอ่ย
ค่ะ
ได้บัตรแล้วเนาะก็เดี๋ยวลองไปติดตามชมกันนะครับประมาณเดือน กันยายนครับนะฮะ
นี่ตรงมากเลย
แล้วก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะมี ดี วี ดี คอนเสิร์ตนะครับ
ค่ะ
summer concert ที่ถึงซึ้งปากก็จะวางขายที่ บี ทู เอส นะครับก็ยังไงก็ไปติดตามหาซื้อกันได้เนาะครับ
ได้ค่ะแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณคุณฤทธิ์เดอะสตาร์มากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับกลับบ้านดีๆนะทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เอามาเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะกรี๊ดเดอะสตาร์หน่อยค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่วันนี้